ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกอั่งเปาเพื่อนๆเลยนะครับจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็นที่ แปดสิบ คนนะครับ แล้วก็ใครที่อยากรับนะครับ ก็สามารถมารับได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่อยากรับนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์อั่งเปานะครับ ไว้ตอนเวลา สิบแปด นาฬิกาตรงเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตอน สิบแปด นาฬิกาเลยนะครับ แล้วก็จะเอาเป็นจำนวนนะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็น แปดสิบ คนนะครับ ใครที่โอ้ยผมกดผิดนะครับ ใครที่อยากรับนะครับ ก็สามารถมารับได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่อยากรับนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะได้ หนึ่ง บาทนะครับ บางคนก็จะได้ สอง บาทนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ตอน สิบแปด นาฬิกานะครับ หรือว่า หกโมงเย็นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์อั่งเปาไว้ตอนนั้นเลยนะครับ แล้วก็ใครที่ดูไม่จบนะครับ ก็จะไม่รู้นะครับว่าลิงก์อั่งเปาอยู่ตรงไหนนะครับ ว่าว่าอย่างไรนะครับ แล้วก็ใครที่อยากรับนะครับ ก็สามารถมารับได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่อยากรับนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ